สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite กับโปเกมอนที่มีชื่อว่ามาสเคอร์เนียสำหรับตัวนี้คือตำแหน่ง speeder ที่มีระยะการโจมตีประชิด ตัวเนี้ยผมเห็นเขาเล่นบ่อยมาก แล้วก็ตัวเนี้ย damage เยอะจริง เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งเกจสีม่วงเต็มอ่ะก็จะเป็นการโจมตีแบบ boost ซึ่งมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูและก็จ่าย damage แรงขึ้น ซึ่งสามารถทะลุกำแพงได้ ปกติระยะแค่นี้นะพอเป็น boost ปุ๊บระยะโจมตีก็จะไกลขึ้น passive คือเมื่อเลือดเหลือครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าเนี่ยจะทำให้หายตัววิ่งเร็วขึ้นตีแรงขึ้นและก็จะดูดเลือดเป็นระยะเวลาสั้นๆติดแล้ว พอติดแล้วก็จะหายตัวแล้วก็ดูดเลือดดูดเลือดมันไม่ดูดเลือดอ่ะเอามาดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีดูดเลือด เห็นปะต่อมา skill ใบไม้ skill นี้จะปล่อยพลังตุ้มกระจายเป็นรูปกลวยถ้าเกิดว่าอยู่ประชิดตุ้มโดนหมดอะถ้าประชิดนี่คือ800แต่ถ้าเกิดว่าระยะไกล ตุ้ม200ยิ่งโดนเยอะยิ่งแรงจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดความเร็วปึ๊บเห็นปะหนืดขูดกรงเล็บอันนี้จะเป็น skill พุ่งทะลุกำแพงได้จะทำให้ตีเร็วแล้วก็ตีแรง3ครั้ง พุ่งมาแล้วก็ตี1 2 3โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ1 2 3 skill ขั้น2มาตอนเลเวล6โคตรนานก็ลวงบุฟเฟ่ skill นี้จะเป็นการปล่อยระเบิดซึ่งถ้าผ่านไประยะเวลาหนึ่งมันก็จะระเบิดเองตุ้ม damage คือ 1027 ปล่อยไปแล้วกดเลยก็จะได้ 1027 เท่ากันถ้าปล่อยไปแล้วตีจะเห็นว่าระเบิดเนี่ยมันแดงกระพริบกระพริบ คือมันจะโดนแรงขึ้นตีก่อนแล้วปล่อยตุ้ม ระยะก็จะไกลขึ้นยิ่งศัตรูเลือดน้อยจะยิ่งโดนแรง อันนี้ 1075 ตุ้มจะเห็นว่า damage เนี่ยแรงประมาณ 3,000 บวกกับ 1,000 กว่าก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งโดนแรงและถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูได้ ก็จะได้การ reset cooldown ปกติจะมี cooldown อยู่ที่4วิไงแต่ว่าฆ่าได้ปุ๊บ reset cooldown เลย ระเบิดแบบอัปเกรดจะทำให้ ระยะระเบิดกว้างขึ้นแล้วก็หลังจากที่ใช้ท่านี้แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นปกติจะเดินอยู่ประมาณนี้พอใช้ปุ๊บนะ วิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ระยะ ตุ้มกว้างขึ้นถ้าแยกล่างใช้ทะลุกำแพงไม่ได้ฮัลโหลเอาจริงดิ โอ้ซึ่งท่านี้พอใช้แล้วเงามันจะวิ่งไปปั่นป่วนศัตรูพอเงาหายไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าผมกดสลับตำแหน่งตุ้ม ศัตรูก็จะโดน damage แล้วก็โดน stun ตุ๊บไปไปไปมาตัวล่าง ตุ้มแต่ถ้าเกิดว่าเงาผมแตก แตกดิ ตุ้มถ้าเงาแตกเนี่ยมันก็จะทำ damage แยกเงาแบบอัปเกรดจะทำให้เงาอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็เงาเนี่ยจะโดน damage เบาลงซึ่งถ้าแยกเงาสามารถกดสลับได้แค่ครั้งเดียวนะ Night Slash จะสร้าง damage แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสัญลักษณ์ถ้าเกิดว่าผมไปตีตัวที่ติดสัญลักษณ์จะเพิ่มโอกาสในการ critical แล้วก็จะลดเวลา cooldown และก็ดูดเลือดท่านี้จะมี cooldown อยู่ที่5วิตุ้มแล้วก็ตี ปับ ปับ ปับจะเห็นว่า cooldown เนี่ยมันจะสั้นลงทุกครั้งที่ผมตีแล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยได้เลือดต่อมาถ้าแหวกหญ้า skill นี้ถ้าเกิดว่าใช้ปกติระยะจะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเข้ากอหญ้าอ่ะระยะก็จะไกลขึ้นซึ่งท่านี้จะทำให้ศัตรูโดน damage แล้วก็โดนชา ตุ้ม จะเห็นว่าไฟฟ้าแป๊บๆนะถ้าใช้ท่านี้ไม่โดนใครก็จะไม่มีอะไรแต่ถ้าใช้โดนก็จะวิ่งเร็วขึ้นและก็ตีเร็วขึ้นตุ๊บปับปับปับใช่ใช่ใช่เวลาใช้ต้องใช้ให้โดน ตุ๊บเข้ามาปับปับปับซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยสามารถฆ่าหรือ assist ได้ก็จะเป็นการ reset cooldown ของ skill นี้พุ่งเข้ามาแล้วก็ตีดู cooldown cooldown หายเลย Night Slash แบบอัปเกรดก็จะทำให้อัตรา critical และก็การดูดเลือดเยอะขึ้นแหวกหญ้าแบบอัปเกรดจะทำให้เวลาที่ใช้แล้วได้โล่ต่อมา Unite Move จะเป็นการพุ่งไปจ่าย damage แบบต่อเนื่องซึ่งสามารถใช้ทะลุกำแพงได้ตอนที่ใช้ท่านี้อยู่จะใช้ skill อื่นไม่ได้แล้วก็ตอนที่ใช้ท่านี้จะสามารถโดน skill โดน stun โดน CC ได้ปกติแต่ว่าถ้า Unite Move เนี่ยไม่สามารถหยุดได้คือประมาณว่ามึงจะ stun ก็ stun กูมาจะแช่ก็แช่มาแต่ว่ากูไม่เลิกใช้ Unite Move นะ น่ะเห็นปะ ขนาดโดนแมมมูแช่อยู่อะ Unite Move ยังไม่หยุดเลยแล้วก็ท่านี้จะมี damage อยู่ที่ตูมเท่าไหร่นะ 7,900 up skill หนึ่งมาก่อนเลยแล้วใครป่าผมป่าใช่ไหม โอเค พุ่งมา อันนี้เล่นมาสเคเนียตาแรกนะตาแรกนี่ก็ได้ป่าเลยไอเรามันก็ไม่ธรรมดาซะด้วยสิเดี๋ยวจะพาแพ้ให้ดูมับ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 มา อันนี้มานี่มานี่พุ่งมาปรับแล้วก็สาด skill ฟาร์มเร็วอยู่นะ ปรับหลบหลบหลบปรับปรับปึ๊บปรับปุบปรับปุบปรับปรับปุบปรับ อ้าวน้องไก่แตกไปแล้วอ่ะ งั้นไปบนเฮ้ยไตอยู่ล่างกับจูไนเปอร์ ปาร์ตี้พึ่งจ้าเฮ้ยจึ๊บปั๊บก็มาดิก็มาบวกกันนัวๆไป หมาเก็บไปได้นะโอ้โหหมาแม่งยังดุยังไงดียังไงดียังไงดีจูไนเปอร์ จูไนเปอร์เกือบแตกขอละกันทำแต้มหน่อยฮัลโหลจูไนเปอร์อีหยัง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 เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้พุ่งเข้าไปถ้าตามต่อจูไนเปอร์น่าจะตายเล่นตาแรกไงยังไม่ชินสำหรับตัวเนี้ยเวลาที่ตี boost มันจะพุ่งเข้าปึบปับปับบนละกันอยู่ใกล้ดีฮัลโหลใครหน้าไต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 โอ้โหไอ้ไต เฮ้ย โดนไฟหนีหนี นี่คือการ gank ที่ผิดพลาดเอ้ยปรับเรียบร้อยพุ่งไกลนะครับผมยังไงดีไปไหนแล้วมาฟ็อกซี่โอ้โห โอ้โห skill ว้าวเฮ้ยจึ๊บเรียบร้อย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 เรียบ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  เรียบร้อยอีกแค่นิดเดียวจะเวล9แล้วอะ สุดจริงว่ะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนเล่นตาแรกนี่เราก็เถื่อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้ rank Master กันนะปรับได้อยู่ใน move มาแล้วปรับโอเค buff ขอเลยละกัน เสียเลจีไปละอีหยังวะไม่น่ามาเอา buff เลยยังไงดียังไงดียังไงดีจังหวะนี้ต้องมีคนตายต้องมีคนตายเข้าหลังอยู่เฮ้ยจึ๊บ โอ้โห เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บอยู่ใน move มา อ้าวอ้าวอ้าวแล้วไงโดนผลักแล้วยังไงเฮ้ย เดี๋ยวนะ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 เลจิจะเข้าอุ้ยเลจิจับแรงมากแต่ว่าผมก็ดูดเลือดแรงมาก damage แบบยังหนักอ่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า โอเคพุ่งให้โดนตัวก่อนเว้ย แล้วค่อย Night Slash ก็ตาแรกอะนะมันก็แบบผิดพลาดกันบ้างจูไนเปอร์ตายตายตายจูนอ๋อ โอ้โหเข้าไปหาแบบดงตีนปุ๊บปับปับปับไปไหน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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาปึ๊บปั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 บโอ้โห คาเมกก็ไม่รอดนะโคตรเถื่อนเถื่อนจริงอะไรจริงเอาไหมล่ะเข้าดิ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 เข้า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 มาปับปับปับเฮ้ยปับปับปับเฮ้ยปับเรียบร้อยอะไรจูจะเอาเหรอเฮ้ยปึ๊บเอาเลือดก่อนโอ้โหมาดอย่างเซียน ถ้าเก็บจูไนเปอร์ได้นะหล่อเลยหมาน่าจะแบกว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 จูไนเปอร์อย่าทำอย่าทำอย่าทำอย่าไอจูไนเปอร์ ไอแม่ยิ้ม ไอไล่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 จนสุดอ่ะทำไป38แต้มอ่ะช่วยยืน โอเค แล้วก็มาตรงนี้ปรับปรับปรับขอเลจิแล้วกันเป็นตัวที่แบบไล่คิวสนุกมากเพราะว่าด้วยระยะที่แบบมันพุ่งโคตรไกล หวัดดีจูไนเปอร์ปรับปรับปรับทำแต้ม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 โอเค หนีหนีหนี หนีไม่ทันน่ะ kill ไป5ตัวเฮ้ยไอเต่านี่แกกล้าแย่งปาร์ตี้มังกรข้าอย่างนั้นลือ โดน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 เฮ้ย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 จึ๊บเฮ้ย flicker โยกเว้ย flicker โยก flicker โยกโดนล่อซื้อ flicker ไป แต่ว่าเต่าบอกเลยงานงอกมาใช้อยู่ใน move ตอนนี้ยังไงบาชาโม ไตมาทำไมอะไตไม่เอาไตทำไมไตทำตัวแบบนี้ มา เตรียมดักกระทืบเต่า เฮ้ยจึ๊บจึ๊บปับ ปับเรียบร้อยไม่รอดจ้าจังหวะนี้ปึ๊บปับปับปับ ปับ เดี๋ยวนะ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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์เขาก่อนเคลียร์เขาก่อนไม่ต้องรีบยังไงมังกรก็เป็นของเราอุ้ยดีนะกบเอาได้สวยสวยมากจูไนเปอร์ยังไงดีเพื่อน มาฟ็อกซี่ยังไงยังไงดี โอ้ยแม่งโคตรโกงโกงสุดอะตัวเนี้ยเก็บ kill โคตรง่ายอะ kill ไปแล้ว11ตัวจังหวะนี้บอกเลยไม่กลับบ้านหรอกนะเดี๋ยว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  เฮ้ยจึ๊บปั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 บสวยสวยสวยพุ่งพุ่งปับยังไงยังไงยังไงเต่ายังไงยังไงเต่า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 โอ้หมา นายแย่งเราจูไนเปอร์มึงพุ่งมาทำไมอุ้ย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 ตาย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 เกือบตายเกือบตายเกือบตายโอเค โอ้ยโกงกว่าสไตล์อีกออกมาเด้ออกมาออกมาโอ้ยอมแพ้แล้วอ่ะจะใช้อยู่ใน move ซะหน่อย speedster ที่แบบเล่นแล้วโหดๆอ่ะมีน้อย MVP เลยอ่ะตาแรกนะเว้ย kill ไป13ตัวได้มา12แต้มโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับ